อยู่กลางถนนนะครับอ๋อไม่น่าเขาจะตัดนะอยู่กลางถนนได้ยินข่าวว่าเมื่อเช้ามีรถมาเฉียวนะ แต่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยต้นอะไรมันเนี่ย มีถากอะ เอาเมื่อกี้พาทุกคนไปดูต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะครับได้ยินข่าวว่า พี่อ๋อนะจะมาตัดนะจะเป็นคนตัดนะ
ไม่ผมจะเป็นคนถ่ายคลิป
ฮะเหรอ
ให้พี่กับ
เห็นว่าครั้งก่อนเดี๋ยวพลาดไม่ได้ตัด ไม่ได้เป็นข่าววันนี้จะมาตัดที่นี่
เอาอีกเลยครับ เจ้าอีกเลยครับ
ตรงจะตัดจริงเหรอ แต่รอรอรอใครแล้วรอช่างพงมาตัดด้วย
เจ้า นั่นไงนู่นไป
อ๋อเอาเอาเอา ได้ยินข่าวว่าช่างพงกำลังเดินทางมาจะมาตัดต้นไม้คู่กัน
กับ พี่มานา
เอ้าเหรอ นี่ครับสาเหตุที่จะตัดเนี่ยครับเพราะว่ารถมาก็ ต้องโยกเนาะ ถ้าเป็นรถท้ายยาวๆก็ต้องโยกนะเห็นว่าอย่างนั้น ก็เลยต้องตัดนะครับ นะ ถ้าเป็นรถท้ายยาวก็ต้องโยกนะ ว่าอย่างนั้นรอดูว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้
สถานที่ทางคณะกรรมการทางพระคุณเจ้านะครับได้เตรียม สถานที่ให้ท่านแล้วนะครับถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพ นะครับโรงทานเพื่อจะคอยบริการให้กับพี่น้อง ประชาชนนะครับที่สาธุชนที่เข้ามาร่วมสักการะ สรีระร่างกายขององค์หลวงปู่ได้รับประทาน เพื่อจะให้เกิดบุญเกิดกุศลเกิดผลานิสงส์แก่ตนเองนะครับก็ ท่านได้เตรียมไว้แล้วนะครับเดี๋ยว ใต้ที่ใต้ศาลานะครับหลังห้องน้ำนะครับจะมี สถานที่อยู่นะครับจัดเตรียมไว้รอแล้วนะครับสำหรับ เจ้าภาพ ถ้าท่านมีความประสงค์นะครับอยากจะ ทำโรงทานก็แจ้งคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับก็ขอเรียนญาติพี่น้อง สกุลนะครับท่านได้เดินทางมาวันนี้ครับ และก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าภาพโรงทานทุกโรงทานนะครับ โดยเฉพาะคุณแม่ คุณย่าแก้วตาวันทนิยกุลนะครับ
ทีเดียวมันจะได้จบทีเดียวไง
ความ ท่านมีความ มีปัญหาอะไรนะครับก็แก้ได้นะครับท่านพบเจอปัญหาอะไรที่ไม่ที่ไม่สมตามสมควรก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้
มีต้นยา อายา ไม่ไกลนะ
ร่วมดูแล
ร้อยห้าสิบกิโล
ร่วมกันนะครับก็ขอฝากญาติพี่น้องที่เดินทางมานะครับน้อมสักการะ
ร้อยห้าสิบเจ็ดกิโล
ได้ยินข่าวว่าได้อะไรมาฝากนะ
สรีระ ร่างกายของหลวงปู่ในวันนี้นะครับก็เรียนมาร่วมกัน
แกงเห็ดพี่ เออแกงเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นเรากิน
นะครับท่านอยากจะช่วยเหลือประชาสัมพันธ์อะไรก็ยินดีนะครับ
เออตอนเย็นฮะวันนี้ไม่ปลูกตัวนี้
โอ้
มาทางฝ่ายประชาสัมพันธ์กองบริการเราได้
ไม่ปลูกหรอกเนาะ เออ
เพราะว่าผมเป็นห่วงพี่อ๋อผมคิดถึงพี่อ๋อมากเลย
นะครับ
เอาได้ยินข่าวว่าไปหาเห็ดได้เห็ดอะไรมา
นี่ครับต้นไม้ต้น้นี้นะครับ
โอ
เห็ดใครตกลงเป็นเห็ดใคร
เตรียมตัวที่จะตัด
เห็ดไม่ไม่ได้เห็ดใครครับ
โดย จะตัดจะทำการตัดโดยช่างพงแล้วก็พี่มานานะครับแล้ว
เห็ดใคร เห็ดใครเป็นดอกยังไง
ฮะ
พี่มานาจะตัดร่วม
เจอเห็ดใครไหม
ดอกเท่านี้
กันตัด จะร่วมกันตัดต้นนี้
ตกลงเจอเห็ดใครไหม
เจอ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มารอรับพอดีนะ
รับไม่ได้ จะมีเห็ดใครเห็ดโคน
อ่า
เออ
เป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์นะต้นนี้คงไม่มีปัญหา
เจอเจอเห็ดไข่
เออ
เพราะว่าเราไม่ได้เกี่ยว
อ๋อมีรังต่อด้วยพี่
เออ
ตอนนี้
มันต่อด้วย
เอาสวัสดีสวัสดี
มีโรงอีกโรงทานหนึ่งครับโรงทานหมูย่าง
เรารอ เรารอคู่อยู่ครับ
หัวคู่
อยู่ทางด้านที่โน้นนะครับ
เชิญครับเชิญ
อะไร
เป็นตันๆนะครับ
มานานหรือยัง
มานานแล้ว
เป็นพันกิโลนะครับ
อ๋อมานานแล้วเนาะ
ถ้าพี่น้องจะไปแวะชิม
กินข้าวอยู่
อ๋อกินข้าวอยู่
นะครับหรือจะนำไปฝากญาติพี่น้องก็ติดติดไม้ติดมือกลับบ้านได้นะครับ
อายืนอยู่ตรงนี้ ต้นใหญ่ไหมนี่
ทำไมเหรอ
ต้นใหญ่ไหมครับ
ทำไม
ต้นใหญ่ไหม
ใหญ่
ที่เคยตัดมาที่ตัดมาตอนนั้นต้นใหญ่ต้นเล็กนะ
อันนี้จะตัดเหรอ
ไม่มัน ไม่ใช่ไม้อันนี้
เหรอ
มันคนละกระถิน
ใช่ มันไม่ใช่ไม้กระถิน
อ่ะยืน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 
ผู้ใดเนาะถือไม้ไปอีกไม้หนึ่งนอครับขอเรียนพี่น้องใน
ขอถ่ายรูปหน่อย
มันจะคันข้างไหมเนี่ย
เด้อในเห็นไม้เอามาส่งทั้ง
งง
กอง
นะ
งงงง
ด้วยกัน ไม่ไม่ครับไม่
อะไร
ยืนยืนก่อนยืนก่อน
เออ
ยืนก่อน
ขันบ่มีไม้สร้างหยังบ่ได้
ยืนใกล้ๆหน่อย
ยืนไปคู่กันน่ะน่ะ
พี่น้องครับ
ยืนยืน เอ
แว่นตาเด้อครับแว่นตาเด้อพี่น้องเด้อแว่นตางามๆราคา
อ โอเค
พา
หลายพันบาทอยู่เด้อครับนี่
พากันโอบหน่อยพากันโอบต้นไม้หน่อย
มาเอาน้ำผมเด้อครับผมเก็บไปให้อยู่ครับ
โอเค
มีผู้ใจบุญเพิ่นเก็บได้
เท่าเท่าเท่าต้นที่ตัดมาไหมครับ
เลยเอามาให้ผมนี่แหละ
อ่ะอ้า
ดี นะครับประชาสัมพันธ์นะครับเด้อ
ว
นะครับแว่นตานะครับแว่นตา
อะไรวะ
ต้นเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ไม่ใช่ต้นเดียวกัน
ไม่ใช
อ๋อเหร่อ
ก็ขอเรียนอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
โอ้
ไม่ใช่ต้นกระถิน
นะครับหลังจากพี่น้องเราได้รับได้
พอดีพอดีพี่มนารอคู่อยู่
รับประทานข้าวปลาอาหาร
นู่นนู่นนู่น
เรื่อยเรื่อยเรื่อยพร้อมนะครับ
นู่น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 
อ๋อไอ้ต้นนู่น
ต้นนั้นต้องต้นนั้น
เออ พี่มานานู่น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 ต้น
อ๋อนุ่นใช่ไหม
มัดขยะนู่น
นั่นเรืออยู่ตรงนู้น เขาบอกว่าให้รอช่างพง เอาเนี่ยเรืออยู่ตรงนู้น เรือยนต์อยู่ตรงนู้น
อ๋อ
คือจะให้ช่างพงกับพี่อ๋อตัด
ไม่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 
รอบนี้
ก็ขอเรียน
ไม่
เพราะว่า
ญาติพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง
ไม่เขาเอาคู่เดิม
แฟนคลับเอฟ
นะครับว่าถ้าเรา
ซี เขาเรียกร้องมา เขาบอกว่าเขาจำพี่อ๋อได้ตอนที่เขาตอนพี่อ๋อเนี่ยโดนใส่กุญแจมือ
ทานนะครับสิ่งของต่างๆถ้าใส่บาตรใส่
อืม
เออ
เขาทักมา
พลาสติกนะครับก็
เขาจำ
จำพี่อ๋อ
ขอความกรุณาที่ท่าน
พี่พี่มานาได้ไหม
ไม่ได้
รับประทานเสร็จก็
ตอนตอนตอนตัด
ไม่ได้เลยเขาจำคนนี้คนเดียว
เก็บนะครับใส่กระปุกต่างๆตะกร้าตัวเอง
เขาจำได้คนเดียว
เหรอ
นั่นตำรวจมารับครับ
เราเป็นที่นอกนะครับช่วยเหลือกัน
อ้าวตำรวจมารับแล้วนี่
เจ้าหน้าที่มารับพอดีครับ
นะครับดูแลร่วมกัน
ยังไม่ได้ตัดบอกเขาดิยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้ทำอะไร
อย่างนี้นั่นเองนะครับเพื่อที่จะหาภาระให้แก่ครูบาอาจารย์หรือบุคคล
บอกบอกพี่เขาดิ
เรายังไม่ตัดเนาะ
บอกเจ้าหน้าที่บอกยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อ
วันนี้เราเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
เอาเขาทำอะไรนี่เขาทำไมนี่
เขาจะตัดไงเขาจะรอแกไง
นะครับทั้งประเทศ เลยทีเดียว
อ๋อรอผม
ผมผมผมก็เลยบอ
นะครับ
คือ
กว่าผมเลยบอกเจ้าหน้าที่บอกเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสองคนครับ
พี่น้องที่เคารพครับ หลังจากที่
เออรอมือรอรอมืออาชีพมา
สรีระร่างกายหลวงปู่แล้ว
เมื่อที่
เหรอ
เออจากดงหลวง
นะครับบางคนบางท่านอาจยังไม่เห็นนะครับ
ที่เคยเป็นข่าวดัง
เออ
ไปเมรุชั่วคราวขององค์หลวงปู่ก็อยู่
เนี่ยเรื่อยเรื่อยอยู่ตรงนู้น
อ่
ทางด้านข้างน
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
า
อกนะครับ
พร้อมนะครับเรื่อยพร้อม
อยู่ด้านทิศเหนือ
พร้อมยัง
พร้อมยังครับพร้อมยัง
ศาลานะครับออก
พร้อม
พร้อม
อยู่ทางออกนะครับอยู่ทางเหนือ
นะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ที่ศาลานะครับ ถ้าขอความ
อะไรวะ
เออ
กรุณาถ้าพี่น้องอยากจะไปชมไปดู
เอาจริงครับช่างพงครับพร้อมแล้วฮะ
นะครับเห็นขวัญตานะครับอยากไปกราบไปไหว้ก็เรียนเชิญได้นะครับ
เอา บรรยากาศ วัด ป่าดงแสงธรรม
ที่หลวงปู่จะไป
พี่น้องช่างพงเดินทางมาถึงแล้ว
พระราชทานเพลิงอยู่ตรงนั้นนะครับ
เราจะให้ตัดต้นไม้ด้วยนะ
จะให้ตัดต้นไม้ด้วยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
เราจะให้ตัดต้นไม้ด้วย เออ ประมาณนี้
ซึ่งก็ได้รับความนะครับเมตตาจากท่านพระอาจารย์ก็เกียรตินะครับคุณแม่
รู้สึกว่าจะมีความเชี่ยวชาญนะช่างพงนะ
เชี่ยวชาญ
ไทย
เออ
เชี่ยวชาญ
เมตตา
จะมีความเชี่ยวชาญอยู่
อันนี้อันนี้พูดถึงนิทานครั้งก่อนนั้นใช่ไหม
แล้วนะครับไปฉัน
นิทานเหรอ
ฮะ
เขาจำได้เขาจำพี่อ๋อได้
นิทานนิทาน
เอฟซีเต็มไปหมดเลยตอนนี้
อ๋อ เป็นบางที่ท่าน
อะไร
ใช่ไหม
สีกัน
เนี่
เออ
ก็ขอ
ยลูกไปหมด
เมื่อเมื่อเช้าเห็นอะไรนี่เมื่อเช้าเห็นอะไร
นำเรียนท่านนี้นะครับว่าทางทางบันได
อะไร
อ่า
ขึ้นก็คือทางด้านหน้าศาลานะครับศาลา
ยูทูบยูทูบอะไรเนี่ยตอนเปิดประตูเนี่ย
ฮะ
ดูคลิปพี่มานาน
ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า
เอ้ยลบคลิปเดี๋ยวนี้เลยลบคลิปเลย
อ๋อคลิปมันใช่ไหมอ๋อแฟนคลับ เอฟ ซี เขาจำได้
โอ้ยตายตายตาย
อ๋อแฟนคลับพี่อ๋อ
ผมเลยถามว่าจำได้ตอนไหนจำได้ตอนเขาใส่กุญแจตตำรวจเอาหมายสารแล้วก็ไปจับใส่กุญแจมือเขา
อ๋อ
จำได้ตอนนั้นเลยติดตาเลย
แล้วแล้วพี่อ่ะเป็นไง
เขาจำผมไม่ได้
อ๋อเขาจำพี่ไม่ได้
แต่เขาจำพี่อ๋อได้
พี่อ๋อ
หืม
หนูมีของฝากมา
อะไร
แกงเห็ดหนูแกงมาจริงๆ
ได้รับความเมตตาจาก
แจ็คมาจริงเหรอ
หนูกลัว
ท่านพระอาจารย์ก็เกียรตินะ
จริง
โอ้ยกิน
ครับ
สองถุง
ก็เพราะว่ารับปากไว้
ผมก็จอดใกล้รถพี่เลย
อยู่ในรถน่ะ
นะครับที่ท่านได้ดูแลนะครับ
จอดใกล้รถ
อ่ะแม่มาต่อยมี
ความ
พี่เลย
ของฝาก
เฮ้ยถ่ายยังไงไม่ถึงตั้งนานโอ้โหรอ
ในการจัดเตรียม
โอ
ต่างๆ
ตั้งนาน
้
การพระราชพิธีนะครับขององค์หลวงปู่นะครับ
อ่ะล่าสุดช่างพงเดินทางมาถึงแล้วครับแล้วก็เตรียมจะตัดต้นไม้เนาะ
ท่านก็ได้ทำอย่างเต็มที่ทุกท่านนะครับของพระสงฆ์ทุกรูปนะครับ
นี่คือบรรยากาศวันนี้ครับพี่น้องเอ้าซุ่มแซว
ท่านเป็นเมตตานะครับที่ดูแลอย่างนี้
หัวโน้หัวมวนครับผม
นะครับและก็ยัง
เป็นไงเป็นไง
ก็มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งที่วัดป่าแสงธรรมแห่งนี้
มีนะครับโรงน้ำก็ได้มีโรงทานของท่านด้วยนะครับ